อืด ว้าวขาขาด ตัวแม่ส่วนหลายแล้วมีแทนแทนแทน
ปูนี่
อันนี้ตัวอ้า อ้าตะปูนี่ โอ้
วืดไหมวืดไหม
แวนนะอ้า หักแล้ว มือมันยังคาอยู่เออเออ มีด แน่ มันดัง หวานหวาน
สบายดี
สบายด สีบายดีดอกเวอร์สกุลสกุลมื้อนี้กลับมาพบพ่อกับนกและกะอาทิตย์อีกเนาะมื้อนี้สองคนเฮากะจิพา เอฟ ซี เนาะมาคุดโตกะปูบ่แม่นกะปูนาเด้อจิพาทุกคนมาคุดโตกะปูอยู่หนอง <laughs> พอดียามนี่กาฮอดยามอันน้ำเริ่มแห้งแล้วเนาะแล้วตัวปูหั่นมันก็เริ่มจะเข้าฮูแล้วเด้อบัดนี้เพราะว่ายามนี่หั่นก็เริ่มยามหนาวเลยหั่นน่ะเนาะตัวปูมันก็จู้น้ำบ่ได้มันก็จิซอกเฮ็ดฮูไปซอกเข้าอยู่หอกอยู่หูพุ่นแหละมื้อนี้นกกับอาทิตย์เนาะก็เลยว่าจิพาทุกคนมาเลาะขุดโตกะปูอยู่เสอ
นี่น้อง
อยู่หนอง <laughs> แบบตกเจอแล้ว <laughs> ตอนนี้เฮากันนั่งอยู่อันแคมหนองเลยเนาะทุกคนมีแต่กะจิพาทุกคนไปขุดโตกระปูแล้วก็มาจี้เซอร์อันตะไฟ <laughs> กินข้าวน้ำเดียวเนาะ <laughs> อ้าวพร้อมอยู่บ่นี่
พร้อม
พร้อม <laughs> สงสัยมื้อนี้ถ้าอาทิตย์นี้จิเขินกองเนาะบ่ได้มาเฮ็ดวิดีโอนำนกดนเนาะมื้อนี้ก็เลยว่ามีแต่สองคนนี่แหละเนาะมาขุดโตกระปูอยู่เนาะไปทุกคนเฮาไปขุดโตกระปูน้ำเดียวเลยเนาะมื้อนี้จิหมานหรือบ่หมานเกียมไปลุ้นนำกันเนาะ <laughs> ไป มีคนมาขุดมาหลาย เห็นแล้วเนาะหูนึงแต่อันนี้เป็นหูน้อย อันนี้เนาะทุกคนคือตัวคือหูตัวปูเด้อเฮาจิมาลอง ขุดเบิ่งเนาะว่ามันจิหมานบ่ป้า
จกไง
หูคือเลิกแท้เลิกว่า <laughs> ทุกคนได้แล้ว ป้า
เอาไปล้างไหม
ตัวน้อยแท้น้อยว่ะ อันนี้คือตัวแรกแหกหมานของเขา <laughs> ซับอองเรียบร้อยมันแท้มันว่าเนาะปูยามนี้เนาะมันเข้าหูแล้วมันมัน เอาเสื้ออัน คล้องไว้ก่อน ได้แล้วหนึ่งตัว อันนี้หูเยอะเติบ
มันตัวเขาจกเหรอวะ
เขาจกแล้ววะนี่
อาจจะเป็นหูเรียบเรียบเรียบแล้วบ่แม่น
เออ
หูเรียบบ่
บ่มีนะเออนี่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  อันนี้อีกคูนึงเนาะ นี่
ขุดเลย
คูนึงและอันนี้อีกคูนึง ส่วนหลายมันจะมีแต่หูน้อยๆสะ
ขุด ขุดเลย
ว้าปลดกุบก่อน
แล้วที่ดินเอาได้ไหม
ขี้ดินนี่เหนียวแท้เหนียววะ
เอาดินตุ่มนะก็นี่เอา
ดินตม เออได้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  <laughs> ทุกคน ตะปูมีแต่ตัวน้อยๆสะ
ตัวนี้
น้อยเก่าเนาะ
อืม น้อยก็บ่ได้กินนั่นแหละ
น้อยก็บ่ได้กิน อาทิตย์ว่าน้อยก็บ่ได้กินแล้วนี่ เห็นอีกคู่นึงอยู่นี่ หูปูมันก็มีหลายเนาะแต่ว่ามันฮักมีแต่ตัวน้อยนะ
ยามนี้มันตกขึ้นนี่ หูเดียวอ่ะ
บ่เห็นหูมันซ้ำ
ไปไปขุดอยู่หูอื่นเลย ทางนั้นบ่มีนกบ่ทันแล้วบ่มีหั่น
เบิ่งนี่นี่นี่
เห็น
นี่อีกหูนึง
เห็นอีกแล้วเนาะ
เป็นหูเขาหาแค่เฮ็ดมือเลย ขุดโตปู
เอาขี้ดินออกเด้
โอ้ ซับมันอีกแล้ว แทนแทนแทนโอ้ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวแม่เนาะทุกคน
ซับศอก ซับยังบ่ตายเนาะ
ไตแดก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 เจอ มีแต่ตัวน้อยๆเอาไปเฮ็ดฟอกอะ เอาไปเฮ็ดฟอกกิน เห็นอีกแล้วทุกคนป้าตัวนี้หูเยอะเนาะอาทิตย์เนาะ ตัวนี้หูเยอะทุกคนสงสัยจีเป็นตัวเยอะแท้ว่าอะไรนี่ มาขุดก่อน
หูเหยิงจัง
หูเยอะแล้วมันก็จียู่เลิกหน่อยนึงเนาะ ซับไปสามตัวแล้ว
สี่ตัว
อันนี้เนาะทุกคน นี่เห็นบ่ อันนี้หูเยอะกันเลยว่ามีตัวเยอะๆหูน้อยแล้วมีตัวน้อยๆอืด ว้าวขาขาด แน่ อันนี้คือตัวกระปูหนองเนาะบ่แม่นตัวกระปูนา ตัวแม่ส่วนหลายแล้วมีแต่ตัวแม่เนาะเข้าหู คือว่าบ่เห็นตัวผู้เข้าหูจักเทื่อ
ตัวผู้มันบ่เข้าหู
ตัวเลอก็เห็นแต่ตัวแม่
มันมันอยู่กลางหนองนะคะ
<laughs> อันนี้เนาะ เป็นตัวแม่อีก
ตัวผู้มันอยู่กลาง
โตบักเยอะๆตุ้ยๆมันๆเสื้อคองก่อนอย่าหนีบเด้ออ้าไปหนีบอีกแล้ว
ตัวผู้มันอยู่กลางหนอง มันเลยจับ
ส่วนมาขุดปูนี่ก็ใหญ่แหง <laughs> สมคนเนาะทุกคน มึงดูอันนี้แม่นบ่ ป้อแม่น
เห็นบ่
ไม่เดียวโอ้แม่นแท้ เห็นอยู่นี่อีกแล้วหูหนึ่งเนาะทุกคน อ้า
สับจนมุน
<laughs> ตัวใหญ่ได้ <laughs> กำหัวเห็นห่างกำห่างเห็นหัว แม่นแต่ตัวแม่แท้ทุกคนอยู่หู
ตัวผู้มันได้อยู่หูจังวะ
ตัวผู้มันไปกันเลย โอ้อยู่นี่มีสองหูพุ่นเนาะ พูดหูนี้ก่อน ได้อย่างบักเลิกๆ แน่เจอปูอีกแล้วเด้อ แต่ว่ายังโจกอยู่อยู่บ่ฮู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ เจอตีนปูแล้วทุกคน ปูตัวนี้คือจินเยอร์เติบ
จุ่มนี่มือซะเนาะ ปูนี่
แทนแทนแทน อันนี้ตัวอ้า อ้าตะปูนี่ โอ้โอ้ยนะนะอ้า
วืดไหมวืดไหม
เออเออเออ ปล่อยมาเลยโอ้ อ้า
วืด วืดไหมหักกามไหมหักกาม
อ้าโอ้ยนะเด้อ
หัก บิดบิด
เออ เออหักแล้ว มือมันยังคาอยู่เออเออ เออ
หนังโลเลย
โอ้เจ็บแม่
หนัง
ปวด
หนังโลเลย ปันปูนี่อีปีอีปีอีปี
อันนี้เออ เบิ่งแม่ทุกคน จนว่าเป็นหอยแค้วปูเลย
ปันปูนี่ปีปีอีปี
อันนี้บอแม่นปูนีบอีปีนะปูนีบอีนก อย่างอีคูนึงเนาะ ตายตายตาย เอ้ เห็นแล้ว อ้า นี่ <laughs> ทุกคนทุกคนมาเบิ่งนี่เนาะ แม่ งออัน งอไปเลยวะกามขึ้นมาเลย แทนแทนแทน เด้ โอ้โหมันคือมาเก่งแท้เว้ยตัวนี้ ตัวนี้มันคือมาเก่งแท้เว้ยไปแล้ว วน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  วนวน เนี่ย วิธีจับปูเขาต้องจับแบบนี้เนาะมันจึงบ่หนีบเขาเมื่อกี้นกจับผิดจังหวะนิดนึงเนาะมันก็เลยงับไปเลยซะเดี๋ยวสิ แต่บ่เป็นเลยเนาะนี่จิ๊บจิ๊บ อันนี้กะตัวเยอะเนาะแถวนี้เป็นตัวเยอะนิดนึง แม่นแท้ว่ะ
โอ้
ยังเลิกว่ะ
อืม
ได้ป่ะ
โอ้ยังไม่ได้เลยได้ ว่าหูตันครับ
บตันตีเนี่ย ยังเป็นหูอยู่หัน
เกอ อย่างนี้แหละ
บ่ได้ซ้ำ
หูตัน
แต่ว <laughs> แน่
ได้แหละ ระวังมันนี่หมูเด้อ
อืด แทนแทนแทน
แล้วจะคิดดีโน่
นี่อันนี้ได้อีกแล้วเนาะทุกคน
ตัวน้อยบ่เนาะ
ตัวน้อยๆแต่ว่าอยู่หูเลิกแค่เลิกกว่า ตอนนี้เฮากา <laughs> ไปขุดตัวปูมาแล้วเนาะทุกคนอันนี้คือตัวปูที่เฮาได้เนาะเต็มคลองบักเยอะๆนึง <laughs> อันนี้เนาะ วันนี้คุ้มค่าเนาะถือว่าตัวปูหนีบนี่ก็คุ้มค่าได้ปูหลายเอาแท้ว่าเนาะตอนนี้ก็ หิวข้าวแล้วเนาะเฮาจิมาดังไฟจี้ตัวปูกินกับข้าวเนาะกินข้าวสวยอันอยู่ทางหลังให้มันอาทิตย์เด้อไปเลาะซอกฟืนมานั่น <laughs> คนเลาะซอกฟืนเนาะนกกำลังจิเกียมดังไฟและเฮากับจิมาจี้ตัวปูที่เฮาไปขุดอยู่หนองมากินดำเดียวเนาะมื้อนี้เนาะได้หลายบ่ อ๋อ โอ้ อันนั้นเป็นคนลำเลียงฟืนเนาะไปเฮาเกียมไปดังไฟน้ำเดียวเลยบัดนี้
แล้วนี่เอามาดังไฟเนาะ
เอาจับบ่ทึกหลวงติทึกแล้วอ่ะ
กระทือลง
คือว่าบ่เอาหลวงเยอะๆกันสิ
ตรงนี้แหละมันจังไม่ดี
ตอนนี้เฮากำลังดังไฟ จีเฮ็ดอะไรจีจี้ตัวปู ได้ตัวปูมาไกลหลาย ว้าว เออเอากระไฟไว้เด้จังนั้นมันจิระเบิด มา <laughs> วันนี้เราสองคนเนาะ มา มาขุดปูอยู่หนอง แล้วก็จะมาจี้ตัวปูกินกับข้าวเลย
โดนตะปูนี่มือ
โดนปูนี่อีก จะกินมันเถอะสาสมแก่เจอเลย ตอนนี้เฮากากำลังทำการย่าง หรือว่าปิ้งซีนหมูและกะตัวกระปูที่เฮาไปขุดมาเมื่อกี้นี่เนาะ ตัวกระปูก็ได้บักหลายโตมีแต่โตเยอะๆอีกทุกคน หอมหอม เนี่ย อันนี้สีหน้าของตัวกระปูเนาะ แล้วก็ ซีนหมู ซีนหมูนี่หากะไปฆ่าตัวหมูป่ามาเมื่อกี้ อันนี้เป็นซีนหมูป่าเด้อ <laughs> กำลังจะได้กินแล้วเนาะ รอท่าอีกจักน้อยก็ได้กินแล้ว เป็นตาแซ่บขนาดเลย แล้วมื้อนี้เนาะนกกาเอา มันด่างมาจี้นำ มกเซอร์ตาไฟให้เลย มกมันด่างเด้ มกมันด่างเด้ จี้ตัวปูตัวปลาเด้ จี้หมูเด้ เอามันด่างมามกนำ อันนี้เนาะ มันด่างหัวเยอะๆ <laughs> หัวเยอะๆสองหัวอันเต็มมือเลยเด้ เอามกเซอร์พร้อมบึดเดียวมันก็หักสุก ปิ้งหมูของเฮากะ ถือว่ากำลังจิสุกเลยเนาะทุกคน เบิ่งไหม เหลืองเป็นตาแซ่บขนาดเลย อันนี้เป็นปิ้งตัวหมูป่าเนาะ <laughs> ปิ้งหมูป่าเด้อ เอามาปิ้งอยู่ป่ากันเลยว่าเป็นปิ้งหมูป่าเนาะ หนังกำลังแฮมๆกรอบๆ รอท่าอีกประมาณจักสิบนาทีก็เป็นแล้วนี่ ส่วนว่ากระปูของเฮากะอองเหลืองเฮงแล้วเนาะ แต่ว่ามันน่าจะยังบ่สุก ปิ้งอีกจังหน่อยก่อน เอาลงต่ำๆหน่อยนึง อันนี้เนาะคือกระปูที่เฮาไปขุดอยู่หนองเมื่อกี้นี่แหละ ขุดพร้อมแล้วก็เอามาเฮ็ดกินพร้อมเลยแบบเฮาเอามาเฮ็ดกินแบบสดๆแนวนี้มันจะแบบแซ่บแซ่บนะทุกคน ใหม่ๆสดๆเลยเนาะ โตกระปูและกะตัวหมูเฮากะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ตัวปูและตัวหมูก็มาอยู่ในถ้วยแหล่แล้วเด้อทุกคน <laughs> ไทยบ้านนกอันนี้ฮั่นก็เจ้าจะเอิ้นว่าแหล่เนาะ <laughs> ส่วนว่าภาษากลางก็เจ้าจะเอิ้นว่าจานนะนะ <laughs> แต่ว่าบ้านนกเอิ้นว่าแหล่เนาะ อันนี้ก็จะมีตัวหมูที่เฮาปิ้งเมื่อกี้เนาะ ตัวหมูป่าและก็มีตัวปูน้อง และอันนี้ก็คือ โต ตั๊กแตนทอดเนาะ นกทอดมาแต่เหือนหมดแหละอันนี้ เป็นตัวตั๊กแตนเนาะ ตัวนี้น้อยนี่ อันนี้เป็นตั๊กแตนทอดเสื้ออัน หัวสิงเคอแล้วก็เบอร์ขี้หูด ส่วนว่าอันนี้คืออาหารที่เฮาหาได้ในมื้อนี้เนาะตัวปูแล้วก็ตัวหมูป่า แล้วที่ขาดบ่ได้นั่นก็คืออันนี้เลยทุกคน อันนี้เป็นข้าวเนาะ ข้าวเหนียวหรือว่าข้าวไก่น้อยข้าวเมื่อเมื่อเลยนึ่ง มาเมื่อเมื่อหอมหอมอ่อนๆเนาะแม่โอ้ยโอ้ยโอ้ย มือนกล้างเลยเด้อไปขุดปูแล้วมันเป็นอันนี้เนาะ ข้าวไก่น้อย หอมหอมนี่ทุกคน มาเนาะได้เวลาแล้วเฮาเกียมมากินข้าวสวยหรือว่าข้าวเที่ยงนำกันเลยเนาะทุกคนอาหารมื้อนี้มีแต่แนวแซ่บแซ่บขนาดเลย มาเด้อมาเด้อมากินน้ำเดียวเด้อ มาเนาะทุกคนมากินข้าวสวยน้ำเดียวมื้อนี้มาสองคนเนาะ <laughs> มากินข้าวอยู่หนองอยู่นา อันนี้เนาะ ปิ้งหมูแล้วก็ปิ้งปูอาหารเมื่อๆเลย จีนหมูป่า <laughs> อืม แซ่บบ่ แซ่บแล้วเอ็งนะ <laughs> มื้อเมื่อนี่มาอีกเนาะ อันนี้เป็น ทอดตั๊กแตน อืมแซ่บ ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งโมงนี่แหละพอดีสอบหิวข้าวแห้ง อาทิตย์จะว่ามืดมืดมันไปหลายหัวเลยเนาะมืดจากหัว
สอง
มืดสองหัว หนังหมูกรอบๆ อันนี้แอบข้าวน้อยอ่ะสองคน กินมาท่าเบิ่งว่ามันจิหมดบ่ <laughs> ตัวปู เป้า ตัวปูอองบักเหลืองเอออองเหลืองมีน้ำมันเหลือง ตัวปูน้ำมันเหลืองบักหลาย อืม นะ แซ่บเอาแท้ว่าทุกคน มาเด้อมาเด้อกินข้าวสวยน้ำเดียว นี่เนาะ อืม แซ่บบ่ แซ่บ แซ่บ ปิ้งหมูป่า <laughs> นะ อืม อร่อยแซ่บจริงๆ ตั๊กแตนทอด ตั๊กแตนทอดนี่เป็นของโปรดของนกเลยเนาะทุกคน มักแหงเพื่อกินทุกมื้อก็ได้ อืม ซีนหมูป่าคำเยอะๆเนื้อแน่นๆเน้นๆปิ้งเซอร์อันตะไฟแล้วหอมหอมขนาดเลยเนาะ อืม อืม <laughs> แซ่บเลยไม่เยอะ ตอนนี้ นกกับอาทิตย์กะนั่งอยู่อันกองห่มไผ่เนาะ ห่มต้นไผ่ อืม จี้มักเพชรสีดำๆนี่ <laughs> อันนี้ฝีมืออาทิตย์จี้เธอเนาะมักเพชรนี่เนาะ หลายๆโตเข้าบัดเดียวเลย ครับ อันนี้เนาะทุกคน คือตัวปู อันนี้เป็นตัวผู้ซ้ำเด้อ <laughs> ได้ตัวผู้สองสามตัวเนาะโอ้เล็บมือนกกระงามได้งามว่าไปจกปูมา เบิ่งไหม ความว่าตัวปูมันเนาะ ยามนี้ มันเริ่มเข้าหูแล้วตัวปูนี่กับมันมันเนาะไหมในท้องมันมีแต่น้ำมันปูเรื่องเหลืองเป็นตาแสบขนาดเลย ขนาดตัวผู้ได้นี่ยังบักเหลืองๆคาดว่าแม่นตัวแม่นี่แห้ง สุดยอดเลยแม่นบ่อาทิตย์ อันนี้เนาะ คือตัวปูที่เรามาขุดอยู่หนองมื้อนี้ อันนี้ก็คือมันที่เราหมกหันเนาะทุกคน มันด่าง <laughs> น่าจะสุกแล้วเนาะนี่เนาะนี่ ว้าตัวนี้จนว่าไหม้ครึ่งหนึ่งเลย เออบ่ฮ้อนละ มันด่างเนาะ หัวเท่านี้พอดีกินแซ่บเด้อทุกคน แหม หัวน้อยตะเปาะตะแปะ กำมาเลย อันนี้คือ มันด่างหมกเนาะมันด่างจีเสื้อไฟของเรา กินข้าวแล้วแล้วก็เกี่ยมมากินมันต่อมันนี่เนาะ กินข้าวแล้วแล้วนกกาจิพาทุกคนมากินมันด่างมกเซอร์ไฟเมื่อกี้นี่เองเนาะมันด่างหัวเดอกะหัวบักเยอะๆหนึ่งท่อนี้พอดีแซ่บเนาะทุกคน อันนี้เป็นมันด่างที่ปลูกเองเนาะปลูกอยู่เหือนเด้ออันนี้ เดี๋ยวนกจะเฮอทุกคนเบิ่งเนาะ ว้าว อันนี้คือมันด่างเนาะเนื้อมันแบบจะ แน่นๆเลยเนาะแน่นๆนุ่มๆมันบ่เป็นน้ำหั้นนะ อืม ยังอุ่นๆอยู่เลย นะโอ้ อืม เฮ้ อืมหวาน แซ่บ มันคือว่า ปอกบ่ได้ปะ อันมัน มกมันไว้โดนโพดแล้วมันแบบแห้งๆอะเนาะนกก็จะเอามีด มาปอกมันก่อน <laughs> อันนี้ อันนี้เนาะคือมีดที่ นก เอามาปอก มันด่างเนาะ มีดมันดำซื่อเลยทุกคนแต่ว่ามันมันสะอาดอยู่เลยเนาะ อันนี้มันหักดำซื่อๆมีด <laughs> บ่แม่นมีดเนาะผ้า <laughs> แน่ อันนี้เนาะคือมันด่างมกของเขามามาซีมนำกันบัดเนี่ย อืม นุ่มหอม อุ่นๆหอมมันด่าง แบบเจ๊ว่านั่นเลยวะหอมหอมแบบฮอมกเซอร์ที่ท่านั่นแหละเนาะทุกคน น่าจะเคยกินแบบฮอมกเซอร์ที่ท่าแล้วมันจะหอมๆแบบได้รสชาติแบบสุดยอดเลยนะ แซ่บแฮม ต่อมาหัวที่สอง อ่ะหัวนี้ยังบ่สุกดี หัวนี้เนาะ มีด <laughs> ปอกเอาแบบนี้มันจะง่ายเนาะ คนเห็นปะ ดืดดืดดืด โอ้ แน่ อืม แซ่บ มันดัง หวานหวาน ยามนี้ฝนบ่ตกเลยมันดังมันก็หวานหวานแซ่บแซ่บ แซ่บกระดอกกระเดีย <laughs> มือดำ <laughs> กินอีกหัวหนึ่ง แต่หัวนี้จนไหม้เลยทุกคน ท่อนี้เนาะพอดีเฮา พอดีเฮาเอามาหมกกิน คันมันเยอะแห้งมันกะนานสุก โอ้บร้อนมีดแล้ว นะ มันดังเสียงขวงแซ่บๆ อืม หวาน หวานแล้วมันเป็นผงๆ มันบ่เป็นน้ำ มื้อนี้คุ้มค่าเนาะมาขุดตัวกะปู <laughs> มาเนาะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้นกกาเดี๋ยวซ้ำนี้ก่อนเนาะแล้วพบกับนกในวิดีโอต่อไปเด้อแต่ก่อนจะจากไปทุกคนกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเฮ้อซ่อง saoxiangkhuang เฮ็ดวิดีโอเมื่อเฮ้อ เอฟ ซี ได้เบิ่งเองเนาะถ้าอยากเฮ้อเฮาสองสาวเฮ็ดวิดีโออะไรหั่นน่ะ กะคอมเมนต์บอกเฮาเด้อเด้อ <laughs> ขอบเจอทุกคนหลายๆเนาะที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอของ saoxiangkhuang ขอบโอ้ยขอบเจอเอเอ แล้วพบกับนกและอ้นในวิดีโอต่อไปเนาะมื้อนี้นกมาน้ำหลาน บ๊ายบาย <laughs> มือบ๊ายบาย เอฟ ซี เนาะงามขนาดเลย บ๊ายบาย